สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎทุกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม ห้าหกสาม Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกปักษ์แรก นับตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกรกฎ หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม โดยประมาณนะคะ ก็สำหรับโชคชะตาของชาวกรกฎนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกปักษ์แรกนี้ ก็ต้องบอกเลยนะคะ ว่ามีสิ่งที่น่าสนใจอยู่หลายอย่างโดยเฉพาะนะคะ ตำแหน่งของดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนการเงิน ที่จะโคจรเป็นลาภเป็นผลอยู่ในราศีพฤษภ สัมพันธ์กับดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะ ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ สอง มิถุนายน ส่วนในวันที่ หก มิถุนายนนั้นนะคะ ปรากฏว่าดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ค่ะเอาล่ะก็แปลว่าตั้งแต่ หก มิถุนาไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวกรกฎนั้น คุณจะมีดาวปริวัติเกษตรถึง สาม ดวง และตรงนี้นี่ล่ะค่ะจะเป็นจุดที่เกื้อหนุน ทำให้คุณนั้นจะหาเงินได้ง่าย หาเงินได้ไว โชคลาภจะหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่คาดฝัน เพราะเมื่อใดก็ตามนะคะ ที่ดวงดาวเป็นปริวัติเกษตรในดวงจรนั้นพลังงานของดวงดาวจะปลอดโปร่งค่ะ จะแสดงศักยภาพที่มีได้เต็มที่ไม่ติดขัด และเมื่อดาวเจ้าเรือนการเงิน ดาวเจ้าเรือนการงาน ดาวโชคลาภความสำเร็จ เดินเป็นวงจรเกื้อหนุนกัน นี่ไม่ใช่เรื่องฟลุกๆนะคะ แต่มันจะเป็นโอกาสทอง เป็นโอกาสที่ดีของคุณในรอบปีนี้เลยก็ว่าได้ เอาละชาวกรกฎคะด้วยแรงหนุนจากดาวปริวัติเกษตรนั้น จะส่งผลให้สิ่งใดก็ตามนะคะ ที่คุณทำด้วยความตั้งใจ มันจะกลับคืนมาเป็นเงินเป็นงานเป็นลาภผลในแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว อย่างไรก็ตามค่ะในวันที่ สาม มิถุนายนนั้น ก็ปรากฏว่าดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งวินาศนะคะ และนับว่าจะเป็นข้อควรระวังของคุณนะคะ เกี่ยวกับประเด็นการเจรจา การสื่อสาร เป็นไปได้ค่ะว่าคุณนั้นอาจมีเรื่องอยู่ในใจมากมาย มีไอเดียที่เยอะแยะ แต่ก็ไม่รู้จะพูดยังไง ให้คนอื่นเข้าใจ หรือจะเป็นช่วงเวลาที่พูดอะไรออกไปก็จะมีคนเข้าใจผิด จะเกิดข้อผิดพลาดในการสื่อสารขึ้นมา เอาล่ะอาจจะเป็นจังหวะที่ชาวกรกฎอาจหลงลืมสิ่งที่สำคัญไป ส่งข้อความส่งเอกสารผิด หรือมักจะมีคนเข้าใจคุณแบบผิดๆก็ได้นะคะบางคนก็หมายความว่าอุปกรณ์ในการสื่อสารจะเสียหาย เช่นมือถือพังโทรศัพท์หาย เครื่องชอบค้างอยู่บ่อยๆก็ได้ค่ะ และนี่ก็จะเป็นข้อควรระวังของดาวพุธเมื่อโคจรเป็นวินาศนะคะ ส่วนดาวพระเกตนะคะที่ยังโคจรทับลัคนาเกิดของคุณ ก็จะส่งผลต่อจิตใต้สำนึก จะเป็นช่วงที่เซนแรงลางสังหรณ์แม่นยำเป็นพิเศษใครที่เป็นสายมูสายทำบุญสายปฏิบัติธรรม ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์จะได้ลาภลอยเข้ามานะคะ บางครั้งบางทีเทวดาก็จะมาให้โชคกับคุณในความฝันก็ได้ค่ะ เอาล่ะโดยภาพรวมแล้วนะคะ ชาวกรกฎถึงแม้ว่าคุณจะมีดาวใหญ่โคจรอยู่ในภพเรือนที่เสียหายก็จริงแต่ด้วยความเป็นปริวัติเกษตรของดวงดาวนั้น จะช่วยเสริมเสน่ห์เสริมโอกาสเสริมโชคลาภให้เกิดกับคุณนะคะ และในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ค่ะ จะเป็นจังหวะที่คุณจะหาเงินได้ง่าย จะหาเงินได้ไว จะมีโชคดีโชคช่วย มีลาภลอยเข้ามาบ่อยขึ้นนะคะ ดวงการงานก็ในวันที่สองมิถุนายนนั้นนะคะ ดาวศุกร์ก็ได้ย้ายเข้าสู่ราศีเมษค่ะ ก็แปลว่าคุณมีโอกาสหาเงินจากงานที่ทำแล้วรู้สึกพอใจ รู้สึกสนุกและก็มีคนพร้อมจ่ายคุณเสมอ ไม่ว่าจะเป็นงานหลักงานเสริม หรือว่าโปรเจกต์ที่ทำขึ้นมาเล่นๆ ก็ยังสามารถจะต่อยอดเป็นเงินได้ง่ายกว่าปกตินะคะและถ้าหากคุณทำงานเกี่ยวกับความสวยความงามแฟชั่นศิลปะ อาหารเครื่องดื่ม ช่วงนี้ก็มีโอกาสจะปังจะสมหวังสูงมากค่ะ ดาวศุกร์ในเรือนกัมมะนั้น ก็เป็นโอกาสนะคะในการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี จะได้รับความนิยมชมชอบในสายงาน จะมีเสน่ห์ดึงดูดใจลูกค้า ส่วนดาวเสาร์ในภพสุภะกับราหูในมรณะนั้น เอาล่ะตรงนี้อาจจะส่งผลให้คุณจะต้องมีความอดทนที่สูงนะคะ หากทำงานเบื้องหลังหรือว่าลงลึกในเรื่องของความรู้นะคะ เช่นทำงานสายวิชาการ งานต่างประเทศ งานออนไลน์ งานที่ต้องวางแผนระยะยาว ใช้เวลานานกว่าจะปิดโปรเจกต์ปิดโครงการได้ ตรงนี้ถือว่าอาจจะต้องเครียดหน่อยนะคะส่วนดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนการงานเดิมนะคะ ก็โคจรเข้าสู่เรือนการเงินค่ะ จึงแปลว่าจะมีแรงผลักดันทางการเงิน เร่งทำให้คุณขยัน การงานในช่วงนี้ก็จะเชื่อมสัมพันธ์กับรายได้ และก็จะนำพาโอกาสใหม่ๆ โชคลาภใหม่ๆ มาแบบไม่รู้ตัว งานที่เคยเหนื่อยเคยหนักยังไง ก็เริ่มที่จะเห็นผลชัดเจน เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะ ดวงการเงิน ดาวอังคารก็ได้ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ ในวันที่ หก มิถุนายน และตำแหน่งนี้ก็คือเรือนกระดุมพระของชาวกรกฎค่ะ จึงแปลว่าเงินที่คุณกำลังจะสร้างด้วยตัวเอง ดาวอังคารเป็นดาวแห่งความกล้าความกระตือรือร้น การพุ่งไปสู่เป้าหมาย เมื่อเข้ามาโคจรอยู่ในเรือนการเงินนะคะ ก็ทำให้คุณนั้นจะมีแรงผลักดันนะคะ มีไฟอยากหาเงินอยากลงทุน อยากค้าขาย ไอเดียต่างๆก็จะผุดแวบขึ้นมาในช่วงนี้นะคะ จะรู้สึกว่าไอ้นั่นไอ้นี่น่าจะทำเงินได้ และถ้าหากคุณขยับทันขยันเร็ว เงินจะมาตามแรงของการลงมือทำทันทีค่ะส่วนดาวศุกร์ในบ้านของดาวอังคารนั้นก็จะทำให้คุณมีแรงจูงใจทางการเงินค่อนข้างสูง จะมีเสน่ห์ในการต่อรองการเจรจา ส่วนดาวอาทิตย์นะคะ ที่โคจรเป็นปริวัติเกษตรในลาภะก็ยังส่งโอกาสเกี่ยวกับลาภลอย เงินไม่คาดคิดเข้ามาอยู่บ่อยๆช่วงนี้ชาวกรกฎนะคะ คุณเหมาะกับการเปลี่ยนวิธีหาเงิน ทดลองหาช่องทางใหม่ เสนอขายไอเดียสร้างรายได้นะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภนั้นนะคะ แม่หมอก็ยังมองว่าคุณกำลังจะได้แรงหนุนจากดาวพระเกตุและก็ดาวพฤหัสบดีในภพวินาศค่ะ ทำให้คุณมักจะมีโชคดีโชคแบบแปลกๆซ่อนมาอยู่เสมอ เช่นเงินที่คุณลืมไปแล้วอยู่ๆก็จะได้คืนมา หรือว่าลูกหนี้เก่าๆก็อาจจะแวะเวียนกลับมาใช้หนี้ให้กับคุณก็ได้นะคะ ดวงความรักเนื่องจากดาวเสาร์ก็ได้ไปเคลื่อนตัวอยู่ในตำแหน่งสุภะนะคะ ก็เลยทำให้ความรักช่วงนี้ มันจะเป็นเรื่องของความคิดมากกว่าการกระทำในคนที่โสดนะคะ ดวงความรักของคุณยังคงอยู่ในโหมดของความคิดถึงมากกว่าการเคลื่อนไหว คุณอาจจะรู้สึกถึงใครบางคน ชอบคิดถึงความสัมพันธ์เก่าๆ เอาล่ะช่วงนี้อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะได้เริ่มใหม่แบบจริงจังนะคะ แต่มันก็จะมีคนที่เข้ามาแอบชอบแอบมองคุณก็ได้ค่ะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะคะ ก็เป็นจังหวะที่ต่างคนก็ต่างเหนื่อย แล้วก็ต่างไปอยู่ในโลกของตัวเองนะคะ และถ้าหากเปิดใจพูดอย่างตรงไปตรงมา ก็จะช่วยทำให้ความสัมพันธ์ไม่ห่างเหินกันเกินไป ระวังเรื่องของการไม่บอกความในใจ หรือว่าความคาดหวังที่ไม่ตรงกันนะคะ เคล็ดลับจากแม่หมอก็คือนะคะ คุณอย่าคิดแทนอีกฝ่ายโดยที่เขายังไม่ได้พูดไม่ได้บอก เพราะเขาอาจจะไม่ได้คิดเหมือนที่คุณคิดเลยนะคะ ดวงสุขภาพในช่วงนี้เนาะพอดาวอังคารเขากลับมามีกำลังเข้มแข็งนั้นนะคะ ก็จะหนุนให้ชาวกรกฎจะแอคทีฟจะมีความกระตือรือร้นบ้าพลังทำนั่นทำนี่อยู่ไม่หยุดนะคะ ส่งผลให้หลายคนก็จะพักผ่อนไม่เพียงพอ นอนน้อย หรืออาจจะมีภาวะของความเครียดลึกๆนะคะ ที่คุณอาจจะยังไม่รู้สึก ระวังร่างกายจะอ่อนล้าแบบไม่รู้ตัวได้นะคะ เอาล่ะชาวกรกฎเนาะในช่วงปักษ์แรกนี้คุณควรใส่ใจอาหารการกินนะคะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และหลีกเลี่ยงความเครียดสะสมจะดีที่สุดนะคะ เอาละค่ะ ถ้าหากคลิปนี้ตรงใจใช่เลยกับจังหวะชีวิตของคุณ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามช่องของแม่หมอกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำทำนายดีๆในทุกช่วงเวลาของดวงดาว ขอให้พลังแห่งดวงดาวจงนำโชคดี ความรัก และความมั่งคั่งมาสู่คุณ ขอให้คำพูดของคุณพาไปสู่โอกาสใหม่ๆขอให้เสน่ห์ของคุณจงเปิดประตูแห่งความสุขความสมหวังและแรงบันดาลใจ และขอให้ทุกย่างก้าวของคุณเต็มไปด้วยความสำเร็จที่งดงามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ